ในข้อ 8 นะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากมันก็มีอยู่แค่ 2 ชนิดแหละ ไม่จัตุรัสก็ผืนผ้า แค่นั้นนะ จุด E จุด F จุด G เป็นจุดกึ่งกลางด้านนะจุด E เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ AB E เป็นจุดกึ่งกลางของ AB F เป็นจุดกึ่งกลางของ BC G เป็นจุดกึ่งกลางของ CD นะตามนี้นะครับ ก็ให้พื้นที่ของ ABCD มาเนาะพื้นที่เท่ากับ 72 ตารางหน่วย เด็กๆครับ การที่ตรงนี้กับตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางด้าน ก็เหมือนกับลูกพับครึ่งเนี่ยเหมือนลูกพับครึ่งกระดาษอะดังนั้นเนี่ยเมื่อลูกพับครึ่งกระดาษเนาะครึ่งบนกับครึ่งล่างพื้นที่มันก็ต้องเท่าๆกันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงพื้นที่แต่ละครึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมบนแล้วกันนะครับ B C G E ก็ต้องเท่ากับเอาพื้นที่ของ A B C D มาหารด้วย2 12 หารด้วย 2 จะได้ 36 ตารางหน่วยก็คือครึ่งล่างนี่ก็ 36 นะครับ ครึ่งบนนี้ก็ 36 อันนี้เข้าใจตรงกันไหมครับลูก มีใครงงๆไหมลูกอ่ะถ้าไม่งงเราจะไปต่อนะ เราไม่ได้สนใจอันข้างล่าง เราสนใจอันข้างบน เพราะว่าคำถามเนี่ยมันถามหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม EFG เนี่ยลูกรู้พื้นที่ของตรงนี้นะ ลูกสังเกตนะเจ้าสามเหลี่ยม EFG เนี่ยนะ มันใช้ฐานร่วมกันกับสี่เหลี่ยมนี้เลย เนี่ยดูฐานของมันดิ เส้น EG เนี่ยร่วมกันกับสี่เหลี่ยมบนเลยนะ แล้วจุดยอดของมันจุดเนี้ยก็เป็นจุดที่อยู่บนด้านตรงข้าม อยู่บนด้านตรงข้ามของฐานเนี่ยอยู่บนด้านตรงข้ามของฐานเลยนะมันจะทำให้พื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมทันทีเลยครับ สี่เหลี่ยมมีพื้นที่36เพราะฉะนั้นเจ้าสามเหลี่ยมตรงเนี้ยพื้นที่ก็คือครึ่งหนึ่งของ36 36หาร2นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม E F G จะเท่ากับ เอาพื้นที่ สี่เหลี่ยม B C G E ด้วย2 36หารด้วย2ก็ได้18ตารางหน่วย เสร็จแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้18ตารางหน่วย ทีนี้ถ้าเกิดว่า บางคน ยังไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็นครึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ จุด F เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่กึ่งกลางด้านอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับสมมติว่าจุด F ย้ายมาตรงนี้ พื้นที่สามเหลี่ยม เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยม EFG อันเนี้ย ก็ยังคงเป็น18อยู่เหมือนเดิมอะลูก หรือจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจุด F ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนเดิม พื้นที่เป็นครึ่งเหมือนเดิม ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ่ะ เดี๋ยวเลือกดูอันนี้ ดูไล่ตรงนี้ให้ดู คุณจะขยับจุด F นะต่อให้จุด F ไม่ต้องอยู่ตรงกึ่งกลางด้วย ครูขยับให้จุด F เนี่ยเอียงมาทางข้างนี้เลยทางข้างซ้ายเลย เนี่ย ดูนะ ตอนที่เรา ลากเส้นแบ่ง ลากเส้นให้ขนานนะ ให้ตรงนี้ชื่อจุด I แล้วกันนะครับให้ตรงนี้ชื่อจุด I ลูกจะได้ว่า พื้นที่ สองส่วนนี้มันเท่ากัน แน่ๆ เพราะว่ารูปนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากและนี่เป็นเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมมุมฉากมันก็จะ แบ่งพื้นที่สองส่วนนี้เท่าๆกัน สมมุติเล่นๆนะลูกว่าพื้นที่ของมันเนี่ยเท่ากับ x ตรงนี้ก็ต้องเป็น x ด้วย กับข้างนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน นี่เส้นทแยงมุมมันก็จะแบ่งพื้นที่ เท่าๆกัน สมมุติมันแบ่งให้ตรงนี้เท่ากับ y ตรงนี้ก็จะเป็น y เนี่ย ลูกสังเกตสิ ตัวพื้นที่สี่เหลี่ยม ตัวพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะ มันคือ 2x บวกกับ 2y ใช่ปะ มันจะเห็นว่า อันนี้จบไปแล้วนะจบไปแล้วนะ ตัวพื้นที่ของสี่เหลี่ยม B C G E มันจะเท่ากับ 2x บวก 2y ซึ่งก็คือ 2 เท่าของ x บวก y ขณะที่ตัวพื้นที่ของสามเหลี่ยม EFG มันจะแค่ x บวก y เห็นไหมครับ x บวก y มันก็ต้องเป็นครึ่งเดียวของ 2 เท่าของ x บวก y อันนี้ x บวก y 1 ชุด แต่ถ้าเป็นอันนี้ x บวก y 2 ชุด ดังนั้นกล่าวได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมแน่ๆเสมอเลย ถ้ามันใช้แนวฐานเนี่ยเป็นเส้นเดียวกัน ใช้ด้านหนึ่งร่วมกัน แล้วจุดยอดก็ไปอยู่บนด้านฝั่งตรงข้าม นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมจะเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมเสมอเลยครับ ดังนั้นถ้าเราย้อนคิดใหม่ตั้งแต่ต้น ถ้าเรารู้พื้นที่ลูกนี้ว่าเป็น 72 ตรงนี้จุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางนั้นเหมือนกับเป็นการพับครึ่งกระดาษ พื้นที่ ข้างล่างข้างบนเท่ากัน 72 หารด้วย 2 ได้ 36 ข้างล่างก็ 36 ข้างบนก็ 36 เสร็จแล้ว เราต้องการสามเหลี่ยม ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ก็พื้นที่ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะเอา 36 มาหารด้วย 2 ก็จะได้ 18 โอเค นะครับแค่นี้